เมื่อเดือนที่ผ่านมานั้นมันก็ได้มีประเด็นร้อนมากมายที่เกิดขึ้นกับ Mr.Beast แต่หนึ่งในสิ่งที่ผู้คนยังพูดถึง และยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ถึงทุกวันนี้ ก็คือเรื่องราวของ christyson หนึ่งในทีมงานและเพื่อนสมัยเด็กของ Mr.Beast ที่มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เรื่องราวทั้งหมดจะมีที่มาที่ไปยังไงกันบ้าง เราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับคำเตือนถ้อยคำใดที่เราใช้ในการอธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ทางเราไม่ได้มีเจตนาในการดูถูก หรือทำให้กลุ่มคนเพศทางเลือก มีภาพลักษณ์ที่แย่แต่อย่างใด สิ่งที่เรากล่าวในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลที่ปรากฏรวมไปถึงความคิดเห็นของผู้คนบนโลกอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ กลับมาอีกครั้งกับ G Fuel รสชามะนาวจากเกม Resident Evil สาม แบบกระปุก และรสจากเกม Dead by Daylight รวมไปถึงอนิเมะชื่อดังอย่างนารูโตะที่มีให้เหล่าเกมเมอร์จับจองกันได้แล้ว ทั้งแบบกระปุกและก็ซองแบ่งที่กำลังมีโปรโมชั่นตอนนี้ ใครสนใจสั่งซื้อที่ร้าน Gamery Shop ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หลายหลายคนน่าจะเคยดูคลิปของ Mr.Beast มาไม่มากก็น้อยใช่ไหมล่ะครับ และในหลาย ๆ คลิปเอง Mr.Beast ก็มักจะนำทีมงานของตัวเองเข้ามาปรากฏตัวในคลิปอยู่เสมอ และหนึ่งในคนที่ผู้คนมักจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีเลยนั้น ก็คือ christyson โดยคริสเองนั้นก็เป็นหนึ่งทีมงานของ Mr.Beast ที่อยู่กับช่องมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แถมเจ้าตัวก็ยังเพื่อนวัยเด็กของจิมมี่หรือว่า Mr.Beast เองอีกด้วย ซึ่งตัวของคริสเองนั้นก็มักเป็นตัวละครที่ปรากฏในคลิปของ challenge ต่างๆ และจะมีความแมนมากที่สุดในกลุ่ม แถมยังดูเป็นคนที่พร้อมจะเผชิญกับความท้าทายต่างๆได้อย่างเต็มที่ และด้วยคาแรคเตอร์แบบนี้เอง แถมยังเป็นเจ้าพ่อมีมแห่งช่อง Mr.Beast มันก็ทำให้คริสมีผู้ติดตามในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ มาถึง สิบห้า ล้านคนเลยทีเดียว นอกจากจะได้ปรากฏตัวในคลิปของช่องหลักอยู่บ่อยครั้งแล้ว ตัวของคริสเองก็ยังเป็นตัวละครช่องหลักของ Mrbeast React อีกด้วย ในปี สองพันสิบแปด ตัวของคริสเองนั้นได้แต่งงานกับเคที่ไทสัน ก่อนที่อยู่ด้วยกันมา สอง ปี และมีลูกด้วยกันนามว่าทักเกอร์ ซึ่งในตอนนั้นช่องของ Mrbeast ก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง แถมตัวของคริสเองนั้นก็ยังเป็นกำลังหลักในการทำคอนเทนต์ต่างๆ ให้มีความสนุกและน่าสนใจอยู่ตลอดมา ทว่านับตั้งแต่ที่ karl เจคอบได้ถูกจ้างให้เป็นมือตัดต่อคนใหม่ให้กับช่อง Mrbeast คริสก็สามารถสร้างความสัมพันธ์แบบเพื่อนจนสนิทกับ karl ได้อย่างรวดเร็ว รวมไปถึงในตอนนั้นหนึ่งในทีมงานหน้ากล้องของ Mrbeast อย่างเจคเดอะวิกกิ้งก็ได้ลาออกจากการเป็นทีมงานด้วย และนั่นก็เลยกลายเป็นโอกาสที่ดีที่ karl นั้นจะมาแทนที่ตรงส่วนนั้น และกลายเป็นทีมงานหน้ากล้อง ด้วยความสนิทของ karl และคริสนั้น แม้แต่ Mrbeast เองก็ยังกล่าวในพอดแคสต์ว่า ตัวของคริสนั้นจะไม่ยอมออกหน้ากล้องเลย หากเขาไม่ได้ออกหน้ากล้องด้วย ซึ่งในส่วนนี้เองก็เป็นการยืนยันความสนิทของทั้งสองคนได้เป็นอย่างดี โดยต้องบอกก่อนว่า karl นั้นเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์เกม Minecraft ที่สร้างผลงานมาแล้วอย่างมากมาย แถมเขาเองนั้นก็ยังเป็นกลุ่มคนที่สนับสนุนกลุ่ม แอล จี บี ที อย่างเต็มที่ จนผู้คนก็ยังสงสัยว่า karl นั้นเป็นกลุ่มเพศทางเลือกด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเวลาที่ karl ได้ไปทำคลิปร่วมกับใครก็ตาม เขานั้นมักจะแสดงพฤติกรรมเข้าข่ายความไม่เป็นชายแท้อยู่เสมอ จากนั้นเมื่อทั้งสองคนได้ปรากฏตัวในคลิปของช่อง Mr.Beast มากขึ้น ผู้คนก็เริ่มจับสังเกตพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของคริสได้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการแต่งตัว หรือการแสดงออกในอากัปกิริยาต่างๆ ที่มันดูแมนน้อยลง แถมยังมีการโพสต์ลงทวิตเตอร์ว่าตัวเองเป็นไบเซ็กชวลและสนับสนุนกลุ่มคนเหล่านี้ รวมไปถึงโซเชียลมีเดียส่วนตัวของคริสเองนั้นก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไป นับตั้งแต่ที่ ไอ จี ของเจ้าตัวไม่ได้ลงรูปคู่กับภรรยามานาน แถมผู้คนก็ยังเห็นอีกว่าคริสนั้นไม่ได้สวมแหวนแต่งงานอีกแล้ว จนพวกเขานั้นก็คิดกันไปต่างๆนานาว่าคริสอาจจะแยกทางกับภรรยาแล้วก็เป็นได้ จนกระทั่งเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม สิ่งที่หลายๆคนคิดนั้นก็ดันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อทางคริสได้ออกโพสต์ทวิตเตอร์ว่าตัวเองและภรรยานั้นได้แยกทางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็อยากจะเก็บเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเขาและภรรยาไว้เป็นเรื่องส่วนตัว ยิ่งไปกว่านั้นก็คือคริสก็ยังโพสต์เพิ่มเติมในส่วนของคอมเมนต์อีกว่าได้โปรดอย่าได้ตั้งคำถามใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเด็ดขาด สิ่งที่คริสได้ออกโพสต์นั้นมันก็ทำให้คนใจหายกันไปตามๆกัน เพราะว่าคริสก็มีลูกกับภรรยามาแล้วกว่า สอง ปีด้วยกัน อีกทั้งผู้คนบางส่วนก็ยังมุ่งเป้าไปยัง karl ที่หลายๆคนตราหน้าว่าเขานั้นเป็นคนที่ทำให้คริสเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ถึงกระนั้นนับตั้งแต่ที่คริสโพสต์บอกว่าแยกทางกับภรรยาแล้ว ทวิตเตอร์ของเขาก็มีการโพสต์ว่าสนับสนุนกลุ่ม แอล จี บี ที อยู่บ่อยครั้ง รวมไปถึงคริสเองก็เริ่มจะมีการแต่งตัวให้มีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการไว้ผมยาว การใส่เสื้อผ้าที่คล้ายคลึงกับผู้หญิง รวมไปถึงการทาสีเล็บอีกด้วย แม้ว่านี่จะเป็นลักษณะภายนอกที่ปรากฏ และหลายๆคนก็ได้เห็นมันผ่านวิดีโอต่างๆของ Mr.Beast แต่มันก็ยังไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆกับยอดวิวของช่อง Mr.Beast จนกระทั่งมันได้มีผู้ใช้งาน Twitter นามว่า Blix ได้ออกมาโพสต์ภาพเปรียบเทียบตัวของคริสที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างมาก และในโพสต์ดังกล่าวนั้นก็มีผู้คนเข้าไปชมมากกว่า ห้าสิบแปด ล้านคนเข้าไปแล้ว และมันก็ได้มีผู้คนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในทางลบเป็นจำนวนมาก และก็ยังมีคนเข้ามาโทษ karl เพิ่มขึ้นจากเดิม เกี่ยวกับการที่ทำให้คริสนั้นต้องเปลี่ยนไป จนพากันตั้งชื่อสถานการณ์นี้ว่า Karl Effect กันเลยทีเดียว แม้ว่าผู้คนจะแสดงความคิดเห็นด้านลบอย่างใด แต่ตัวของคริสนั้นก็ได้รีทวิตดังกล่าว พร้อมกับโพสต์ข้อความว่าตัวเองนั้นได้เข้ารับ เอช อาร์ ที หรือการบำบัดโดยใช้ฮอร์โมนทดแทน เพื่อให้เข้าใจง่ายก็คือคริสเข้ารับฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิงอยู่นั่นเองล่ะครับ และสิ่งนั้นก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ร่างกายของคริสนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไป และดูเหมือนผู้หญิงมากขึ้น และจากโพสต์ดังกล่าว มันก็ได้ผู้คนเข้ามาแสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมาก แต่หนึ่งในนั้นก็คือข่าวที่ได้บอกว่าช่างหัวอะไรที่ไร้สาระเถอะ จงทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นต่อไป จากนั้นทางคริสก็ได้มาตอบคอมเมนต์ของ karl ว่า ขอบคุณ karl มากที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขานั้นรู้สึกมีความสุข และสบายใจที่ได้เป็นตัวของตัวเองสักที ซึ่งจากคอมเมนต์นี้เอง มันก็ได้ผู้คนต่างก็พากันเชื่อว่า Karl Effect นั้นมันมีอยู่จริงนะ เพราะว่ามันคงไม่มีใครที่อยู่ๆก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงโดยที่ไม่มีสิ่งเร้า แถมที่พีคไปกว่านั้นก็คือคริสก็มีลูกชายแล้ว อย่างที่เราได้กล่าวไปข้างต้น และสิ่งนี้ก็เลยกลายเป็นตัวจุดประเด็นขึ้นมา ให้ชาวทวิตได้ถกเถียงกัน เพราะว่าชาวทวิตต่างก็เป็นกังวลที่ลูกชายของคริสนั้นต้องเติบมาโดยมีพ่อที่แสดงพฤติกรรมเข้าข่ายเป็น แอล จี บี ที ถึงกระนั้นแม้ว่าจะมีคนเข้ามาลงทัวร์คริสมากเท่าไหร่ คริสก็ยังสามารถตอบกลับผู้คนเหล่านั้นได้อย่างสุภาพ รวมไปถึงยังบอกด้วยว่าเขาและลูกชายนั้นรักกันดี แต่ว่าอีกทวิตหนึ่งที่ทำให้สถานการณ์มันเดือดขึ้นมาเลยนั้น ก็คือการที่คริสออกมาโพสต์ทวิตว่าเขาเลือกจะเป็นแบบนี้เพราะว่าต้องการแสดงให้เห็นว่าตัวเองมีความสุขมากแค่ไหน และเขาก็จะเป็นผู้ปกครองที่ดีที่เอาใจใส่ลูกชายของตัวเองมากกว่าสิ่งใด สุดท้ายคริสก็ยังบอกด้วยว่าทั้งหมดนี้ก็เพื่อทักเกอร์ลูกชายของตัวเอง ซึ่งเมื่อเรื่องราวนี้เริ่มกลายเป็นที่พูดถึงในสื่อต่างๆบนโลกอินเทอร์เน็ตมากขึ้น ตัวของคริสนั้นไม่ได้รู้สึกเสียใจเลย แต่กลับรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่เรื่องราวของตัวเองนั้นได้กลายเป็นที่พูดถึง และเจ้าตัวก็ยังทวิตข้อความที่สนับสนุนกลุ่ม แอล จี บี ที อีกด้วย แน่นอนว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แม้ว่ามันจะทำให้ผู้คนบางส่วนเป็นกังวล แต่ว่ากลับกันมันก็มีผู้คนที่สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงของคริสเช่นเดียวกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Mr.Beast ที่มักจะออกมาแสดงความคิดเห็นใน support คริสอยู่เสมอบนทวิตเตอร์ในตอนนี้เองเสียงของผู้คนก็เริ่มจะแตกเป็นหลายส่วนด้วยกัน โดยมีตั้งแต่คนที่สนับสนุนอย่างจริงจังกับการเปลี่ยนแปลงของคริส กลับกันมันก็มีคนที่ตั้งทฤษฎีว่าคริสนั้นโดนล้างสมองโดยสื่อยุคใหม่เกี่ยวกับเรื่องเพศทางเลือก แต่หนึ่งในทฤษฎีที่หลายคนให้ความสนใจไม่น้อยเลยนั้น มันคือทฤษฎีที่ว่า Mr.Beast สร้างเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้นมา เพื่อให้กระแสพูดถึง channel และผู้คนในช่องของตัวเอง โดยผู้คนที่เชื่อในทฤษฎีนี้ก็ได้มีการกล่าวถึงช่วงหนึ่งของพอดแคสต์ที่ Mr.Beast เคยไปให้สัมภาษณ์ และก็ได้กล่าวว่าการสร้าง drama นั้นดีต่อการเติบโตของธุรกิจเสมอ เพราะมันสร้างการรับรู้แบรนด์ของเราให้กับผู้คนมากขึ้น และมันก็ยังมีคนขุดคลิปในอดีตของ Mr.Beast โดยมันเป็นคลิปที่เขาและคริสนั้นทำการล้อเลียนเหล่า แอล จี บี ที ด้วยการบอกเพศของตัวเองนั้นคือเฮลิคอปเตอร์จู่โจม ซึ่งเมื่อพวกเขาเจอคลิปนี้เข้าให้ มันก็ทำให้ความเชื่อมั่นทฤษฎีที่กล่าวมานั้นมีมากขึ้นไปอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็เป็นเพียงทฤษฎีที่ยังไม่ได้รับการยืนยันแต่อย่างใดแถมคลิปที่ขุดขึ้นมานั้น ผู้คนก็ได้บอกกันว่าคลิปมันก็มีอายุมานานแล้วนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ซึ่งเรื่องการล้อเลียนเพศทางเลือกในยุคนั้น มันก็ยังไม่ได้มีการต่อต้านอย่างจริงจังเฉกเช่นในปัจจุบัน และการที่ Mr.Beast ลบคลิปดังกล่าวไปนั้นก็ถือเป็นสิ่งที่เขานั้นสามารถทำได้เพื่อแก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำพลาดไปในอดีต ถึงกระนั้นมันก็มีคนบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องที่ Mr.Beast นั้นกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะว่าถ้าหากเขาเลือกที่จะนำคริสออกไปจากทีม มันก็จะทำให้เขากลายเป็นคนที่ต่อต้านกลุ่มเพศทางเลือกในสายตาของคนรุ่นใหม่ กลับกันการที่คริสจะอยู่ในทีมงานนั้น มันก็ทำให้ภาพลักษณ์ของช่อง ถูกมองแย่ไม่ต่างกันจากผู้คนอีกกลุ่มหนึ่ง อย่างไรก็ดี ในตอนนี้ Mr.Beast ได้กล่าวมาแล้วว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการต่อว่าคริสเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น รวมไปถึงทฤษฎีสมคบคิด หรืออะไรก็ตามแต่ มันทำให้เขารู้สึกโมโหไม่น้อย โดยเฉพาะกับช่องอย่าง sunnyv ทู ที่จั่วหัวคลิปออกมาว่าคริสคือฝันร้ายของ Mr.Beast นั่นทำให้จิมมี่เองก็ยังออกโพสต์ทวิตเตอร์ตอบกลับว่ามันช่างเป็นอะไรที่ไร้สาระสิ้นดี แถมคริสก็ไม่ใช่ฝันร้ายของเขาอีกด้วย เพราะยังไงก็แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คริสก็ยังเป็นเพื่อนของเขาเสมอนั่นเองล่ะครับ เรื่องราวนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของคริส ซึ่งเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าใครจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไร แน่นอนว่าพวกเขานั้นย่อมรู้ตัวเองดีเสมอ และการตัดสินคนอื่นจากความคิดของตัวเองนั้น ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้เลยนั้น ก็คือการยอมรับในสิ่งที่พวกเขาเลือก และเคารพในการตัดสินใจของพวกเขานั่นเองล่ะครับ ซึ่งคริสก็เป็นหนึ่งในทีมงานของ Mr.Beast ที่อยู่กับช่องมาอย่างยาวนาน ซึ่งถ้าใครอยากชมประวัติของ Mr.Beast แล้วก็ทางเราได้เคยทำคลิปเอาไว้แล้ว เพื่อนๆ สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ